สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อ้อมีรีวิวโรงแรมชื่อโรงแรม spinomad hostel ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายมาฝากกันค่ะ จะบอกว่าโรงแรมเนี้ยน่ารักมากๆนะทุกคนค่ะ โรงแรมเนี่ยมีทั้งเป็นแบบห้องส่วนตัวที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ กับห้องที่เป็นห้องน้ำรวมนะทุกคน เดี๋ยวอ้อจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ทุกคนดูพื้นที่เตียงนอนคือเขาใหญ่มากทุกคนก็คือห้องค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่มากพอให้เราวางกระป๋องกระเป๋าอะไรได้แบบจริงจัง และเนี่ยเขามีถุงผ้า laundry ให้เรานะ เอาไว้ให้เราอะไปซักข้างล่างได้นะคะ อันนี้เราพามาดูห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ ที่สำคัญคือที่เนี่ยอ้อว่ามันค่อนข้างสะอาดอะทุกคน ส่วนพวก amenity นะคะ ก็จะมียาสระผมครีมอาบน้ำให้เป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ วางไว้อยู่ข้างนอกนะคะ ในส่วนของอาบน้ำนะคะ เขาก็จะมีกระจกกั้นแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้บริการด้วยค่ะ พามาชมทางเข้าโรงแรมด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็เวลาเราเช็คอินแล้วเนี่ยก็จะมีคีย์การ์ดนะคะ สามารถเข้าออกทางด้านข้างๆโรงแรม ซึ่งเป็นที่จอดรถได้นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นบริเวณโต๊ะนะคะ ให้นั่งจิบกาแฟนะคะ มีกาแฟให้เราชงนะคะ มีขนมปังนะ แล้วก็อยากบอกว่าในตู้เย็นน่ะน้ำเปล่านะคะ สามารถหยิบไปทานได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีที่ให้ล้างแก้วล้างจานนะคะสำหรับบริการตัวเองกันไปนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอาอาหารเข้ามาทานก็สามารถเอามาทานได้ แต่ว่าก็ต้องล้างจานเก็บให้เรียบร้อยนะคะ นี่ประทับใจอ้อมาก น้ำในตู้เย็นนี่แน่นมากนะคะ อ้อนี่ใช้บริการแบบหยิบกินหลายขวดมาก เพราะอ้อเป็นคนกินน้ำเยอะนะทุกคน จากนั้นนะคะก็พาเดินรอบๆนะคะ เข้าไปดูทางด้านหน้าจากทางเข้าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ทุกคน ให้ทุกคนได้นั่งนะคะ ก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็จะเป็น reception นะคะ วันเวลาทำการเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ไม่ทุกวันนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าเขาจะหยุดวันอาทิตย์กันนะ ยังไงก็เวลาจะเข้าพักก็ลองติดต่อกับทางที่พักอีกทีแล้วกันนะคะ ช่วงเวลาทำการเนาะ คือธีมเขาเนี่ยจะมาในสีฟ้าขาวนะคะ แล้วก็ข้างๆอาจจะเห็นว่าเป็นร้านส่งพัสดุแฟลชนะคะ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับโรงแรมนี่แหละ ลานจอดรถก็จะอยู่ติดกับทางร้านแฟลชนั่นเองนะคะ นี่แล้วก็ไฮไลท์อยากบอกว่านี่ คืออันเนี้ยใครๆก็มาถ่ายรูปเก๋ๆกันที่นี่นะคะ เป็นที่ซักผ้าซึ่งอ้อมาใช้บริการก่อนกลับบ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับมานั่งซักผ้าอีก โรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์นะคะทุกคนเขามี2ชั้นนะทุกคนเนี่ยเป็นทางขึ้นบันไดนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะ แล้วก็ข้างบนน่ะก็เป็นที่นั่งแบบน่าเอกเขนกมากเลยยังมีหนังสือให้อ่านนะคะ แล้วก็ทางนั้นน่ะก็จะเป็นห้องพักนะคะ ทางอ้อห้องพักอ้อก็จะอยู่ตรงมุมนั้นพอดีเลยทุกคน จะให้ดูอาหารเช้าทุกคนตอนแรกอ้อคิดว่าอาหารเช้าที่นี่ก็คงเบาๆเนอะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นแบบกล่อง gift set อาหารเช้าอะไรอย่างงี้นะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็คือเป็นวันหยุดของเจ้าหน้าที่เขานะคะตอนเช้าเขาก็เลยเอาแบบเป็นกล่องๆมาวางให้เราแต่พออ้อเปิดประตูออกมาโอ้โหคืออาหารเช้ามาแบบฟูมากแน่นมากคือกินแล้วคืออิ่มไปจนถึงกลางวันเลยไม่ต้องหาข้าวทานเพิ่มเลยอะค่ะอยากบอกว่าเหนือความคาดหมายมากอาหารเช้าเนี้ยค่ะพอทานอาหารเช้าเสร็จนะคะก็ไปหากาแฟทานกันนะคะข้างๆร้านเนี่ยใกล้ๆกับโรงแรมเนี่ยมีร้านกาแฟที่ชื่อโซยิคอฟฟี่นะคะเป็นกาแฟที่แบบมาจากปางขอนนะคะทุกคนคืออ้อลองแล้วอ่ะคือเด็ดจริงถ้าเกิดว่าใครเป็นคอกาแฟหรือว่าชอบกินกาแฟตอนเช้านะคะสามารถเดินมาซื้อได้เลยแนะนำค่ะก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยก็รสชาติก็เข้มข้นจริงๆอ้อยังซื้อกลับมาเป็นกิโลเลยอะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปด้วยร้านกาแฟโซยิคอฟฟี่นี้นะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเม้นมาคุยมาพูดมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ